แดนวรเวชร่วมสัมผัสความพิเศษนาฬิกาโอเรียนสตาร์รุ่น limited ใหม่ล่าสุดมีเพียง แปดสิบ เรือนทั่วโลก เรียกได้ว่าเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่กันค่ะสำหรับคอลเลคชัน limited ใหม่ล่าสุดของนาฬิกาแบรนด์โอเรียนสตาร์ Orient Star Mechanical Moon Phase เอ็ม สี่สิบห้า Limited Edition ค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณยุทธพลตันติวงศากิจผู้บริหารบริษัทสหกรุงทองเทรดดิ้งจำกัดร่วมในงานค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้แดนวรเวชที่มาร่วมสัมผัสถึงความพิเศษของนาฬิกาโอเรียนสตาร์ในคอลเลคชันใหม่กันค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้แชร์มุมมองไลฟ์สไตล์ในการเลือกสวมใส่นาฬิกาของตัวเองด้วยสำหรับคอลเลคชันใหม่นี้ค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่ายคลาสสิกหน้าปัดเฉดสีน้ำเงิน และหลักบอกเวลาเลขโรมันแบบ สาม มิติกันค่ะ เพื่อสื่อถึงแสงจากดวงดาว ซึ่งมีวางจำหน่ายเพียง แปดสิบ เรือนทั่วโลก โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เจอตัวหนุ่มแดนทั้งทีก็ต้องให้เจ้าตัวพูดถึงความพิเศษของ Orient Star กับคอลเลคชันใหม่ล่าสุดกันค่ะ พร้อมกันนี้ยังจะขอจ่อไมค์สัมภาษณ์อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานที่ครบรอบหนึ่งปี และแผนมีลูกค่ะ เพราะดูท่าว่าสาวแพตตี้จะอยากมี baby ซะแล้วล่ะค่ะ
การวันนี้ก็ ดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้นะครับผมเพราะว่าคือมันเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว คือคอนเซปต์ของงานในวันนี้เนี่ยเป็นการนำแรงบันดาลใจจากกลุ่มดาวต่างๆ มาดีไซน์ลงในนาฬิกาข้อมือนะครับผมก็เลยเอ่อเมื่อก่อนเราเป็นคนชอบแบบการมองดูดาวอยู่แล้วเราก็เลยว่าเอ้ยดีนะที่แบบกลุ่มดาวนั้นมาอยู่ที่ข้อมือของเราทำให้เราดูได้ตลอดเวลานะครับความพิเศษของอันนี้นะครับก็คือเป็นที่อันนี้เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะครับมีแค่ แปดสิบ เรือนทั่วโลก แล้วก็ในเมืองไทยมีแค่ สิบห้า ซึ่งอยู่ที่ผมแล้วหนึ่งเมืองไทยก็เหลือแค่ สิบสี่ เท่านั้น นะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆ ของทาง Orient Star ได้นะครับผมก็จริงๆก็มีอีกหลายรุ่นนะครับให้ให้ให้ได้เลือกตามความชอบหรือว่าตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับชีวิตแต่งงานก็ก็ดีครับก็ดีกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่คือตอนแรกมันก็จะมี หลายๆคนที่พบเจอก็จะพูดถึงเรื่องเรื่องปัญหาว่าอาจจะเจอปัญหานู้นปัญหานี้ได้กับการใช้ชีวิตคู่ที่แบบเออเราไม่เคยอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นระยะเวลาแบบทุกวันอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเจอนู่นนี่แล้วก็แบบเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ก็ไม่เจอนะไม่เจอนะมันอาจจะเพราะว่าเราเราตั้งใจที่แบบจะปรับจูนกันก่อนที่จะแต่งงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบ ทุกคนถามเราอะเนาะว่าแบบเออเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่งเราก็ดึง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 ไปเรื่อยๆก็เหตุผลก็คือเรื่องนี้แหละครับ เรื่องอยากจะให้ให้เคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อน คือไม่อยากจะให้แบบเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว แล้วก็แบบเออมันมาคุมาคุมันก็จะแบบมันก็จะมีแต่ความทรงจำที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ล่าสุดเราก็ลงในในช่องเราแล้วว่าโอเคเราก็ ยังไม่ตอนนี้ไม่มี แต่ว่าก็วางแผนว่าน่าจะมีแล้ว อันแรกเลยก็คือเราแกะความรู้สึกของน้องแพทได้ คือเขาไม่ได้บอกมาตรงๆว่าอยากมีแต่ว่าเราฟังจากการสนทนาหลายๆครั้งเราก็รู้สึกว่าอ๋อ ความที่น้องอยากจะมีใครสักคนให้ได้ดูแลเป็นความหมายของชีวิตเขาอ่ะ มันมันเยอะเหมือนกันใช่คือเขาอาจจะเกรงใจแหละเพราะว่าตอนแรกผมเองก็แบบไม่ได้ไม่ได้ plan เรื่องนี้เอาไว้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆความเชื่อเดิมผมอาจจะรู้สึกว่าแต่ก็อาจจะเคยได้ยินมาว่าการมีลูกเหมือนแบบ ซื้อลอตเตอรี่นิดนึงอ่ะเหมือนแบบลุ้นว่าเขาจะออกมาเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกยุคนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า พอผมไปศึกษามากขึ้นเรื่อยๆแบบอ่านหนังสือเจอคนที่แบบมีเคยมีลูกมาแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วจริงๆแล้วมันก็ เราสามารถสอนเขาให้เขาเป็นคนที่เป็นคนที่เติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ดีได้เพราะผมก็พร้อมเป็นพ่อเต็มเวลาเลย คือถ้าผมตัดสินใจที่จะมีแล้วเนี่ย ผมก็จะ ทุ่มเทอ่ะก็ใช้เวลาเกือบทั้งหมดของชีวิตในการที่จะดูแลเขาโดยเฉพาะแบบสามปีแรกหรือเจ็ดปีแรกเขาก็ถามว่าจริงเหรอเขาก็ทำหน้าตกใจว่าแบบจริงเหรออย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยตั้งแต่คบกับเขามาเป้าหมายชีวิตของเราก็คือการดูแลลูกให้เติบโตมาเป็นคนที่ดีก็มันก็เป็นสองมุมอ่ะคือพอเราเป็นคุณคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อ่ะมันก็การมีคนเดียวทีละคนอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราโฟกัสได้ง่ายแต่ว่าข้อดีของการมาพร้อมกันเลยมันก็ทุกอย่างก็อืมก็ก็ทีเดียวก็เดี๋ยวยังลองคิดกันอยู่ครับ